สวัสดีครับผมบอมเองครับ
สวัสดีครับผมนี่ป๊อปเองครับผม
กับพวกเรา
กับพวกเรา Uncompressed ครับผม
Uncompressed ครับผม
ถูกสักทีครับผม
<laughs> ครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Inabox นะครับผมซึ่งตามชื่อเลยเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ยินดีต้อนรับเจ้าตัว Bacchus นะครับผมรุ่น G Studio นะครับผม Ash DK BLK Oil นะครับผม
นี่ออยคำว่าออยที่เขาติดมาเนี่ย
ชื่อญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
สังเกตไหมเงา
เงาอะไรขนาดนั้นอะ
คือเนี่ยแหละผมกับพี่ป๊อปดูครั้งแรกอะเนอะเราก็นึกว่าแบบจับจับเล่นๆแล้วแบบว่าน้ำมันอะมันเป็น oil จริงๆเรามันให้ความรู้สึกออยตั้งแต่มองแล้วแหละออยจนแบบกลัวว่า
ไม่อย่างนี้ต้องบอกว่าเรารู้จัก
จับ
Oil Finish เว้ยเรารู้จัก
ใช่
Oil Finish แต่พอเราอ่านเห็นคำว่า Oil แล้วพอมอง Oil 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 แบบ oily เลยอะ
ออยอะออยแค่ไหนดูดิ
เงาอะไรกันขนาดนั้น จนเรารู้สึกว่าเอ๊ะจับไปลายมือจะขึ้นไหมจับไปสีจะติดไหมนี่เพิ่งทามาหรืออะไรที่แบบพอลองเสร็จปุ๊บอะคำถามเดียวเลยคืออะไรรู้ป่ะ
เออ อืม
ขัดยังไงวะ
ทำยังไงวะ จัดการครับ
ทำไมมันเงาอะไรกันได้ขนาดนั้นเงาจริงแต่ว่าไม่ใช่ว่าเงาแล้วแบบมันจะไม่สวยนะผมว่าไอความเงาเนี้ยมันก็สวยดีแต่จนผมสงสัยว่าพอใช้ไปสักพักหนึ่งอะมันจะเฟดยังไงจะมีบางมุมเงาบางมุมด้านบางมุมเริ่มลอกมันน่าจะแบบเฮ้ยเท่ว่ะยิ่งสีนี้ผมว่าเท่มาก
ใช่ อืม
อ่ะเดี๋ยวเสียเวลาเลยเรามาเข้าเรื่องของ feature กันดีกว่าครับผมอ่ะเหมือนเดิมเริ่มจากหัวครับผมเจ้าตัว
ครับ
Bacchus เนี่ยครับผม tuner ก็เป็น tuner ของโกโตะนะครับผมรุ่น SG 360-07C นะครับผมอ่ะซึ่งเวลาหมุนก็จะ smooth มืออ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะแล้วก็ hold tuning ได้ค่อนข้างดีนะครับผมคราวนี้เจ้าตัว
อืม ครับ ครับผม
nut ครับผมก็ทำมาจากกระดูกนะครับผมแล้วก็ fret มีทั้งหมด 22 fret นะครับผมโดยที่สเกลคอเป็น 25 ครึ่งนะครับผม โดยที่ fret size เขาไม่ได้บอกเนี่ยบอม fret size เป็นไซส์อะไรคอเขาก็ไม่ได้บอก
มันเป็น medium นะเอาจริงๆแล้วที่ลองจับ
พี่ก็รู้สึกได้ว่ามันน่าจะเป็น medium เนอะมัน
อืม
ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าใหญ่ขึ้นมาหรืออะไรผิดปกตินะครับผมอ่ะ shape คอเขาก็ไม่ได้บอกเนี่ยเท่าที่พี่จับกันก็น่าจะเป็น C ที่แบบเล็กแหละถูกไหม
ใช่ใช่ใช่เล็กนะคือไซส์เล็กแบบสไตล์นึกถึง Jazzmaster ผมเลยอะที่มันเป็นแบบ
ญี่ปุ่น
คอญี่ปุ่นหน่อยคอเล็กๆหน่อยอะไรเงี้ยเล่นง่ายอะไรเงี้ยครับอืม
โดยที่คอครับผมก็จะเป็นคอเมเปิลนะครับผมปะหน้าเนี่ย
อืม
fingerboard ด้วย Teakwood ครับผม
อืม
Teakwood คืออะไรเดี๋ยวผมไปพูดตอนเสร็จแล้วแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมคราวนี้แล้วก็อย่างที่เห็นครับผม
อืม ครับ
Truss Rod เนี่ยใช้เป็นแบบจิ้มอยู่ข้างล่างนะครับผมก็ทำให้การ set up ได้ง่ายขึ้นนะครับผมบอมพลิกมาข้างหลังหน่อย
ปึ๊ชโอ้โห
การต่อคอเป็นแบบ
ดูความ
bolt on คลาสสิกเนาะแล้วก็มีเว้านิดหน่อย
ดูความเงานี้ดูความเงา
เงาจริงเงาจริงเงาจริงพูดเลยว่าเงาจริงแล้วก็อย่างที่เห็นลายนี้ก็แน่นอนครับผมเป็น Ash นะครับผมพลิกกลับมาได้ครับผม
อืม
หย่องครับผมก็จะเป็นหย่องของ Wilkinson นะครับผมรุ่น WVPSB-CR นะครับผมรูแจ็คอยู่ด้านหน้าทีนี้ครับผมเราก็มาเข้าเรื่องของ Pick Up ดีกว่า อย่างที่หลายๆท่านอาจจะทราบแล้วคำว่ารุ่น G Studio เนี่ยมันก็คือรุ่นที่เป็น Sing Sing Hum นะครับผมก็คือสามารถที่จะแบบเน้นเอาไว้เล่นอยู่ในสตูเล่นในกว้างอะไรประมาณนี้ก็คงเป็นที่มาของชื่อเขา ซึ่ง Sing Sing Hum เนี่ยก็เป็น Pick Up ของทาง Bacchus เองนะครับผมแล้วก็มี1 Volume นะครับผมแล้วก็2โทนแล้วก็สวิตช์5ทางตามสูตร คราวนี้เนี่ยถามว่า Teakwood คืออะไร Teakwood เนี่ยมันคือเป็นไม้เขาเรียกว่ามันเป็น plywood อ่ะมันเป็นไม้อัดแหละแล้วก็มาซ้อนกันหลายๆชั้นจนหน้าตาเนี่ยมันคล้ายกับ rosewood ซึ่งเขาก็เอามาแทน rosewood เพราะเดี๋ยวนี้ rosewood มันเริ่มหายากขึ้น
ครับ
ประมาณนั้นครับผมโอเคเพราะฉะนั้นก็สเปคก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมแล้วบอมน้ำหนักอ่ะแล้วก็ balance ของกีตาร์ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ด้วยตัว body นะผมรู้สึกว่ามันเบากว่า Solid ตัวอื่นๆด้วยความที่เป็น Ash ละมั้งไม่แน่ใจใช่ปะ
อือฮึ
อ่า
ไม่เกี่ยวนะคือจริงๆ
ไม่เกี่ยวใช้ว่า balance
Ash ค่อนข้างมีน้ำหนักด้วยแล้วก็จะมี
อืม
Ash ที่เบาด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
พี่เลยไม่ค่อยอยากจะให้ไปยึดติดกับสายพันธุ์เท่าไหร่
แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เด่นๆก็คือเรื่อง balance เนี่ยมันไม่ได้แบบเทไปข้างหน้าคือ balance ดี ตัวคอน้ำหนักมันก็ไม่ได้หนักมากโดยรวมเนี่ยเหมือนดีไซน์มาสำหรับ น้ำหนักเบาคอเล็กเล่นง่ายสาย Asian หน่อยอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็งานก็ค่อนข้างเนียบนะจริงๆเป็นกีตาร์ราคา3กลางที่ถือว่าแบบเฮ้ยออกมาทำงานออกมาได้ถือว่าแบบ
อืม อืม
ค่อนข้างคุ้มเงินที่จ่ายไปใช้คำนี้แล้วกัน
น่าสนใจเลย ใช่ครับ
แล้วนอกจากนั้นสายนะครับผมเขาก็ให้มาเป็นสาย Elixir ด้วย แล้วก็จริงๆแล้วของแถมไหมใช้เรียกคำว่าของแถมแล้วกัน
ครับ
ของแถมเนี่ยก็จะเป็นแบบใบ cer แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวพวกอุปกรณ์การขันทั้งหลายนะครับผมแล้วก็เป็น
อืม
gig bag ซึ่ง gig bag เนี่ยต้องบอกว่าทางร้านเขาไม่ได้ให้เรามานะครับผมแต่คือจริงๆแล้วเขาจะมี
ครับ
gig bag ให้
ใช่
ซึ่งไอ้เจ้าตัว gig bag เนี่ยก็จะเป็น gig bag ที่รุ่นเหมือนพวก Craft Series ปกติซึ่งเราสามารถที่จะย้อนกลับเข้าไปดูได้ใน base นะครับผมหรือว่าจะเป็นเจ้าตัว Content Polarverse ก็ได้ซึ่งผมทำไว้แล้วก็จะเห็นเป็นถุงนะครับผมในแต่ละซีรีส์ด้วยนะครับผม
ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับผมกับข้อมูลทั้งหมดนะครับผมซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็เหมือนเดิมครับเสียงว่ะกับ
ครับ
feel ว่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
เสียงใช่ ครับเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงของเจ้า Bacchus นะครับผม Craft Series ตัวนี้รุ่น G Studio นะครับ Setup ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น Bacchus นะครับต่อตรงเข้าไปที่ Universal Audio Arrow ของผมนะครับ ซึ่งข้างใน Arrow เนี่ยผมจะใช้ UAD Plugin นะครับ เป็นทั้ง Amp แล้วก็ Cab Sim ใช้ Amp ของ Brainvox ตัว Fuse Train 2 นะครับผม ทั้งเสียง Clean และเสียง Drive นะครับผม ไปฟังเสียง Clean กันเลยดีกว่า โอเคนะ เสียงที่ได้ balance ดีมากเลย แล้วก็มีความโปร่งนะ แต่ว่าก็มี mid low เพิ่ม low low ก็ไม่ทึบเกินไปนะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปทดลองเสียง drive บ้างดีกว่า โอเคนะ Overdrive สนุกดี Harmonic High สวยจังเลย แล้วก็เสียงโดยรวมค่อนข้างโอเคนะ balance signal ดี แล้วก็ hum ค่อนข้างจะไม่ได้ทึบนะ แล้วเสียงดีมาก
ก็หลังจากที่ฟังเสียงกันไปหมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคราวนี้เรามาถึงช่วงของการให้คะแนนกันดีกว่านะครับผมเริ่มที่ feature ครับผม feature บอมให้กี่คะแนนครับผม
Feature บอมให้7ครับ
พี่ก็ให้7ครับถือว่ามันเป็นงานที่อยู่ในเกรดแบบดีนะจริงๆแล้วถือว่าการเลือกการอะไรเนี่ยดีแต่อยากจะให้ดีขึ้นไปอีกถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนยองให้เราสักหน่อยนะฮะ
อืม ดี ดี ใช่นั่นแหละถ้ามันจะขึ้นไป
<chuckles>
7.5 เกือบ8ก็คือตรงที่ถ้าเป็น Wilkinson เปลี่ยนเป็น Gotoh ตัวเริ่มซะหน่อยในราคาที่เราพูดกันไปแล้วตอนแรกว่าเอ้ย add 1,000ถ้าเขาจะกำไรก็อ่ะ 1,500 2,000อะไรเงี้ย
2,000 ก็ได้อะ 2,000 2,000 2,000 ก็ยังแบบพอขายมาก็อาจจะประมาณแบบ3ล้านอาจจะแบบยอมลงมาอีกหน่อยอาจจะ 375อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ใช่ อ่ะ ใช่ ใช่ใช่ผมว่า make sense นะเออ
ก็ยังรู้สึกโอเคนะ
ใช่ส่วนที่เหลือที่มันได้7เนี่ยก็แน่นอนตัวงานรายละเอียด feeling คอ
คองานเคลือบการเก็บ fret นู่นนี่
ใช่ดีดีอยู่แล้ว
ถือว่าดีอะไรเงี้ยครับการเคลือบ body นู่นนี่ feel จับเนี่ยคือที่พวกเราแซวกันนะใช้คำนี้แล้วกันพวกเราแซวกันนะว่ามันเงามากคือมันเป็นจุดที่แบบเอ๊ะมาตอนแรกเฉยๆแต่ก็ถือว่ามันทำได้ดีแหละจนถึงขั้นว่าแบบผมกับบอมยังคิดเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเริ่มโทรมเริ่มอะไรไอ้ความเงามันอาจจะได้เป็นส่วนๆแล้วก็อาจจะแบบมีการลอกเป็นส่วนๆมันอาจจะสวยมากก็ได้นะจริงๆแล้วอะนึกออกใช่ป่ะเป็นงาน
อืม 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 ใช่ใช่
relic ที่
อืม
มีเงา มีแบบมีเริ่มด้าน แล้วก็มีลอกมันจะแบบ
ใช่
เฮ้ย มันน่าจะมีมิติแล้วสวยมากอะไรประมาณเนี้ย
อืม ใช่
แล้วก็สวิตช์กับ component เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เหมือนพวกแบรนด์อเมริกานู่นนี่อะไรทั้งหลายแต่ว่าจับแล้วรู้สึกได้ถึงความแบบ
อืม
เป็น component ที่ดีและใช้งานได้จริง ไม่ลื่นไป ไม่ฝืดไป สวิตช์ก็รู้สึกแข็งแรงอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่
ถึงแม้เขาจะไม่ได้บอกนะ
ยอดเยี่ยม อืมประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับผม คราวนี้มาถึงเรื่องของ
อืม
ease of use ครับผม บอมให้กี่คะแนนครับผม
S use ผมให้7ครับ
พี่ก็ให้7นะ
ก็จริงๆแล้วด้วย feature ทางด้านฮาร์ดแวร์ที่เขาออกแบบมาดีอ่ะมันก็เล่นง่ายด้วยแหละแล้วก็ตัว tone character หลายๆอย่างอ่ะของ single coil แล้วก็ตัว hum เนี่ยมันก็ทำออกมาไม่ซับซ้อนเข้าใจง่ายว่าอ่ะกีตาร์ที่เป็น mid high mid แล้วก็ความแหลมมันดีความ mid low มันอาจจะไม่เยอะแต่มันก็ รวมๆแล้วไม่ได้บาดหูอะไรอะไรเงี้ยมันก็เล่นง่ายไม่ได้ปรับไม่ต้องไม่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ป๊อปเสียบเล่นแล้วก็แก้จากโทนอะไรขนาดนั้นใช่ใช่
ไม่ต้อง fine-tune อะไรมาก ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันลดความโปร่งลงมาหน่อยก็ลดโทนลงมานิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งก็ทำงานได้ดีอะไรประมาณนั้น
ถูกต้อง ใช่ครับ อืม
ซึ่งด้วยความที่ว่ามันโปร่งมากอะพอลดโทนมามันก็ยังแบบ
อืมยังใช้งาน
ได้อีก character อีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็คล้ายๆบอมนะเพราะว่า
ใช่ครับ ครับ
คอเล่นดีอย่างที่บอกคือคอมันค่อนข้างแบบเล่นดี feel ดีสัมผัสดีอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็
ครับผม
เล่นแล้วต้องบอกว่าการตอบสนองของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมาก
ใช
ใช้คำนี้เพราะว่าต้องบอกว่าด้วยความขี้เกียจของผมแหละ
่
ผมก็เลยเหมือนใช้
อืม
demo track เดียวกันหมดแล้วก็อยากรู้ด้วยว่ามันต่างกันแค่ไหน
อืม
ซึ่งจะเป็นตัวที่ การตอบสนองกับการเล่นการโซโล่การสั่งของผมอ่ะมันรู้สึกว่ามันทำได้ค่อนข้างดีเล่นแล้วไหลลื่นมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยก็เลยรู้สึกดี ซึ่งก็ไม่ผิดนะ จริงๆก็ไม่ได้ตกใจอะไรเท่าไหร่เพราะราคามันต่างกันเยอะนะครับผม
ครับ ครับผม
คราวนี้มาในหมวดของ sound ครับผมบอมให้กี่คะแนนครับผม
ซาวเนี่ยบอมให้ 6.5 ครับ
พี่ให้ 6.7 ครับ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าตามชื่อเลย ด้วยความที่มันเป็นชื่อ G Studio อ่ะจริงๆมันเหมาะกับงาน Studio มากกว่าคำว่าที่มันเป็น
ครับ
Sing Sing Hum นะ
อืม
เพราะว่า มันสะอาด
ใช่
มันสะอาดมากเวลาที่เราเล่นเนี่ย อย่างตอนที่พี่เล่นเสียง clean อย่างเงี้ยไอตัวแก๊ก2แก๊ก4อย่างเงี้ย ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ sound แบบ major sound อะแต่ว่ามันก็เป็น
อืม
sound ที่สะอาดเอาไว้เล่นฟังเล่นอะไร เอาไว้ใช้งานอัดอะค่อนข้างดี แล้วก็ placement ของตัวมันเองอะดี คือมันไม่ไปกินชิ้นอื่นเยอะ นึกสภาพเป็น
ใช่
R&B ฟังอะไรพวกเนี้ย ก็ทำงานได้ดีเหมือนกันนะครับผม
ใช่ ของผมก็มองคล้ายๆกันคือด้วย character ของมันอะมันค่อนข้างจะ คัดอะไรหลายๆอย่างที่เราใช้ในงาน mix กับแนวฟังก์แนวป๊อปแนวร็อกที่มันจะแบบ
อืม
มันไม่ทับกับอันอื่นแล้วก็ความสะอาดของสัญญาณความเนี้ยบของ hum อะไรเงี้ยมันก็ทำงานออกมาได้ดีแถมยังโปร่งใช้งานได้หลากหลายเออ
ใช่ยิ่งแบบพอเป็นแบบสายร็อกอย่างเงี้ยใครใช้กับเสียงแตกนะ พอเป็นเหมือนแบบพวกเพลงบรรเลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าพอ rhythm อะไรพวกเนี้ยครับ ต้องบอกว่ามันก็จะไม่ได้ไปกินชิ้นอื่นมาก เราสามารถที่จะมีพื้นที่ให้ชิ้นอื่นๆ
ครับ
คือไม่ได้แบบโซโล่มาแล้วแบบหนาเตอะแบบเท่ใหญ่มาเลยอะไรเงี้ยแต่ฟังแล้วแบบโปร่งโล่งสบาย
ครับ อืม
อะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งตอนอัดนี่ผมค่อนข้างชัดเจนว่าพออัดปุ๊บ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ mix ง่ายที่สุดด้วย
อืม
ซึ่งแบบพออัดไปแบบ มันก็ดูพอดีไปหมดเลยว่ะแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
ย่าน EQ ที่เคย cut เคยนู่นนี่ก็แบบ ปิดหมด เหลือแค่แบบ
อืม
เขาเรียกอะไร low pass high pass อะธรรมดาเลยทั่วไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รอดอะไรประมาณนั้นครับ
ครับ ครับผม อืม
แต่สิ่งที่มันอาจจะลำบากหน่อยก็จะเป็นพวกแนวที่มันต้องการ character เช่นบลูส์ความสะอาดความอะไรอาจจะยังทำได้ไม่ค่อยดี
อืม ครับอืม
อะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็ที่ทำได้ดีอีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมเลยพวกสไตล์แบบ J-Rock เนอะ
J-Rock มาทางนี้ญี่ปุ่น
J-Rock J-Pop ทั้งหลาย แหลมสวยๆ harmonic อ่ะมันมี
<chuckles> ครับ
harmonic ย่านแหลมคือไม่ใช่แหลมบาด
อืม
แต่เป็นแหลมที่เป็น harmonic แหลมที่ฟังแล้วมันดูแบบ เหมือนกระตุกหูนิดนึงฟังแล้วมันดูแบบ
อืม
<tsk> เขาเรียกอะไรนะใสๆวะเหมือนจะใสอะไรประมาณเนี้ย
อ่าใสใส ก็ประมาณนี้ของเรื่อง sound นะครับคราวนี้หัวข้อต่อไปในเรื่องของ value นะครับกับราคา 36,000
อือฮึ อื
พี่ป๊อปให้เท่าไหร่
มพี่ให้ 7.5 ครับ
ตัวบอมอะบอมให้6ส่วนตัวที่บอมมองนะก็หลายๆองค์ประกอบรวมกันในเรื่องของสิ่งที่ให้มาก็คงเป็นเรื่องสเปค
อืม
material ส่วนหนึ่งที่มันโดนลดทอนมานิดหน่อยก็คือสเปคหลายๆอย่างทั้งเรื่องของหย่องทั้งเรื่องของไม้หน้าคอในเรื่องของหย่องเราพูดไปแล้วนะว่ามันอ่ะถ้าเพิ่มอีกนิดนึงเรา make sense ส่วนต่อมาก็คือตัวไม้หน้าปากคอเนี่ยที่เป็น Teakwood เนี่ยมันก็ถ้าพูดถึงการมองสเปคอย่างเดียวมันก็แอบแบบมีคำถามกับราคา 30,000 กลางนิดๆ
ใช้คำว่าคนทั่วๆไปแล้วกันเวลาที่เรามองสเปคเราจะแบบ
ถูกต้อง
Teakwood คืออะไรอ่ะหวีไม้อัดเหรอ
อืม อะไรอย่างนั้นใช่
นึกออกว่านึกออกอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับ body อ่ะพอเรามอง
ใช่ใช่
หวี poplar เหรออะไรอย่างเงี้ย
อะไรแต่ทั้งนี้ต้องวงเล็บไว้ก่อนว่าการที่เขาเลือกและการทำวัสดุออกมาเนี่ยมันไม่แย่เลยมันดี
ประมาณนี้ ใช้คำว่าถ้าเราหลับตากับ feature ไม่รู้แล้วเล่นแล้วฟังเสียงอ่ะ
อืม อืม
โอเค
เออมันโอเคมันดีเลยมันก็เลยแบบว่าเอ้ยเราก็คงอาจจะต้องลดทอนลงมานิดนึงกับราคานี้ซึ่งมันจะเป็นโจทย์เดียวกันนะพี่ป๊อปสำหรับผมมองคือ
อืม
เพิ่มเพิ่มอีกนิดนึงเพิ่มตังค์ขึ้นไปมันอาจจะได้สเปค ที่น่าดึงดูดกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอันเนี้ยที่ผมมอง
พอเป็น Handmade Series อ่ะขึ้นไปอีกมันก็มีนะซึ่งมันเพิ่มอีก นิดนึงอ่ะเพิ่มอีกนิดนึงต้องบอกอันนี้มันคือ3กลางๆผ่านไปหน่อยนึงแล้วใช่ป่ะ
อืมอืม ครับผม
ถ้าเราเพิ่มอ่ะ มันได้ Indian Rosewood ด้วย <laughs> คือมันแบบเอ้ยของมันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้แบบเป็นโกโตะแล้วคือพวกเราก็จะรู้สึกว่ามันดู
เอ อ อืมใช่ใช่
finale กว่า <laughs> อะไรประมาณนี้
เออมันครบจบถ้วนอะไรอย่างเงี้ยเออของพี่ป๊อปมีอะไรเสริมไหมในเรื่องราคา
แต่ว่า ก็อย่างที่พี่ให้อ่ะทำไมพี่ถึงให้ 7.5 พี่ใช้คำนี้แล้วกันว่าพี่เปรียบเทียบกับยี่ห้อที่เหลืออะไรเงี้ย
อืม อืม
โดยรวมคู่แข่งทั้งหลาย พี่ถือว่า เสียงงานประกอบทุกอย่างเนี่ยมันต่อยอยู่เหนือสิ่งที่เราจ่ายไป
อืมอืมอืม
มันจะเป็นเรนจ์ 4-5 หมื่นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นราคาที่ดีนะดีมากๆเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าก็มีติดใจนิดๆหน่อยๆอะไรรู้สึกว่าถ้าเพิ่มได้อีกหน่อยมันจะแบบสุดกว่านี้ว่ะอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม อืมครับ
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคราวนี้ครับผมเป็นพวกเราสองคนจะซื้อไหมบอมซื้อไหม
บอมยังไม่ซื้อครับพี่ป๊อปอ่ะ
พี่ก็ยังไม่ซื้อ
เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่า พอมันขึ้นไปอีกซีรีส์หนึ่งอ่ะเราจะได้ Indian Rosewood เรายอมแบบเฮ้ยกัดฟันจ่าย40,000กว่าหรือ4ต้นมันอาจจะ4ต้นด้วยซ้ำหรือ4กลางเงี้ย แล้วเออ
น่าจะประมาณ4กลางอะไรเงี้ยแล้วก็สเปคก็จะค่อยๆขึ้นไปก็จะอาจจะมีเป็น5นิดๆก็มีอะไรเงี้ย
ใช่ อืมอืมเราอาจจะได้โกโตะอย่างที่พี่ป๊อปบอกได้ sustain ขึ้นมาพอเปลี่ยน Indian Rosewood ไม่รู้นะมันอาจจะได้ mid low ที่ซ่อนๆอยู่ คือเรามีประสบการณ์จากการที่ว่าเบสอะที่มันเป็น
อืม
handmade series อะเอ้ยมันมี
อืม
low เหมือนเดิมแต่ว่ามันได้ mid low mid high เอามาเล่นได้อะไรเงี้ย ก็เลยกว้างกว่า
คือจากแบบจาก craft ที่เรารู้สึกว่าแบบดีกันแล้วอะจำได้ใช่ป่ะไอตัว WL4 อะแล้วพอมันขึ้นไปมันกลายเป็นแบบ
อืม ใช่ ใช่ใช่
มันคือเสียงนั่นแหละแต่ทุกอย่างมันคือแบบสมบูรณ์ขึ้นอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเพิ่มตังไปว่าอาจจะจบกว่าอะไรประมาณนี้นี่คือในมุมบอมถูกไหม
อืม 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 ใช่ใช่
อืมคือส่วนในมุมพี่นะ
อืม
ซื้อโมเสครับผม
<laughs> อันนั้นมันก็เข้าใจ
ก็คือเหนือกว่า handmade ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเราต้องสุดไปให้สุดไปทีเดียวใช่ไปทีเดียวจำได้ปะล่ะว่าที่ตอนนั้นที่แบบตอนก่อนพี่ป่วยอ่ะแล้วเราแบบได้ลองเล่นกันอ่ะเอ้ยโมเสมันแบบ
<laughs> ทีเดียว อืม ใช่ อืม อืม เออ
มันให้ความรู้สึก complete เนอะ
ใช่ๆจริงจริง
แต่เพียงแค่ว่าในราคาที่เพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยนึงมันอาจจะได้แค่ซิงซิงซิงอะนะแต่ว่าแบบ
อืม
เฮ้ยมัน complete จริงมันกลายเป็นกีตาร์ที่มีความเนี้ยบแบบญี่ปุ่นแต่ character อะทุกอย่างยังอยู่แล้วมันก็มีความแบบ
อืม อืม
pack punch อะมัน
ใช่ๆดี
ดีคุ้มสุดสะใจ
<chuckles>
สะใจมันดี
ประมาณนั้น <chuckles> ก็ประมาณนี้เนอะในเรื่องของการซื้อไม่ซื้อ
อืม
คราวเนี้ยมันเหมาะกับใครเราพูดไปเยอะแล้วแหละว่ามันเป็นสตูดิโอมันก็เหมาะกับงานสตูดิโอนะคราวเนี้ยถ้าจะเสริมนะของบอมมองว่า สิ่งที่มันเหมาะอีกก็คือคนที่เล่นดนตรีแนว instrumental ที่แบบมีกีตาร์สองคนหรือมีเครื่องเป่าอะไรอย่างเงี้ยหรือ
หรือมีซินเยอะๆก็ดีนะ
ใช่มันค่อนข้างจะ cut อะไรที่ในงานสตูดิโอเราไม่จำเป็นต้อง cut พอไปเล่นข้างนอกมันก็ ไม่ไปทับกับคนอื่นอะไรเงี้ยความโดดเด่นมันสามารถ boost ขึ้นไปได้โดยแค่อาจจะใช้แค่ volume ช่วยหรือใช้คอมเพรสเซอร์ช่วยให้มันกลมขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ในย่านนั้น high แล้วก็กลมแล้วมันไม่บาดหูอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าประมาณนั้น
ซึ่งจริงๆก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ ถามว่ามันเหมาะกับใครอะไรยังไงก็คือจริงๆเสียงแบบ ประมาณนี้คนที่ชอบเสียงโปร่งๆเนอะชอบเสียงสไตล์แบบ
อืม
J-Rock J-Pop อะไรประมาณนี้ที่ฟังมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นถ้ายกตัวอย่างสมมติละองเซียวหลายๆคนคงทันอยู่แล้วล่ะ
เจร็อก ใช่ อืมอืม ครับ
ทุกคนบอกพี่ละองเซียวใช้ Fender
อืม
ใช่ครับ แต่ว่าเสียงโดย character แบบนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากได้เสียงที่มันแบบเขาไป cut ไปทำอะไรมานู่นนี่จนมันเป็นสไตล์เขาอะ
อืม
ต้องบอกว่ามันอาจจะต้องใช้ process ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นกีตาร์ที่มันโปร่งอยู่แล้วโดยมี
ครับ
character ของความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่แล้วอะ
อืม
ถึงเวลาแล้ว process ที่เราใช้อะเราก็จะใช้น้อยลงเราเจอกับเอฟเฟกต์เจออะไรที่มันอาจจะไม่ต้องแบบชุดใหญ่ขนาดนั้นอะไรประมาณนี้เราก็จะสามารถที่จะได้เสียงที่มันมีความใสแล้วก็โปร่งโดยลักษณะประมาณนั้นได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผมโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ อืม อืม ครับ
เสียงดีว่ะอยากลองว่ะจับสัมผัสดีจริงหรือเปล่าหรือว่าโมโมเสะมันเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ อืม <chuckles> ครับผม
ก็สามารถไปลองได้ที่ Music Plant นะครับผม ก็มีหลายสาขาอยู่ตามห้างนะครับผมนะตอนนี้ก็ขอขอบคุณร้าน Music Plant ไว้ด้วย
ขอบคุณครับ
นะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่อยู่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ครับ
Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมก
จอยกระดิ่ง
ด <laughs> ดีมากครับไม่พร้อมแต่เราจะให้คนตัดต่อตัดให้มันแบบ
<laughs>
โบ๊ะบะโบ๊ะบะนะ
ด้วยความอินเทอร์เน็ตนะ
<laughs> โอเควันนี้พวกเราสองคนไปแล้วนะครับผมการกดจอยมีประโยชน์อะไรบ้างนะบอมก่อนไปพูดสักหน่อยดิ
ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เรากำลังจะพูดหลังจากที่ถ่ายทำอันนี้เสร็จก็คือ Exclusive Content ต่างๆนานานะครับ
อย่างกีตาร์รอบๆข้าง 35,000 หรือกีตาร์แบบแบรนด์ยักษ์ใหญ่เจอกันแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ซึ่ง Exclusive Content นี่แค่35
อะไรอย่างนี้
บาทก็ดูได้แล้วนะ
ครับ
แต่คนที่จ่ายมากขึ้นอีกเราก็จะได้ดูเป็นเหมือนแบบพวก Time Exclusive หลายๆอย่าง
ครับผม
ก็จะแบบมีแบบการลองการอะไรก่อนพวกเสียงที่เราอัดไว้อาจจะได้ฟังก่อน
ครับ
ประมาณนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราสองคนก็ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
ครับ ครับผม